มาแล้วครับทุกคนวันนี้เรามาช่วงเย็นๆนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิไปชมบรรยากาศกันนะครับ วันนี้ 29 ตุลาคมนะครับทุกคนพาไปชมบรรยากาศอาคารผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมิกันนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าตอนนี้ตัวเลขของยอดนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยนะครับอยู่ที่ 28.37 ล้านแล้วนะครับ โดยพบว่านักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับเข้ามาสูงที่สุดอยู่ที่ 5.6 ล้านตัวเลขกลมๆนะครับ อันดับ 2 เป็นมาเลเซียนะครับที่ตามมาติดๆยอดอยู่ที่ 4 ล้านตัวเลขสะสมนะครับ อันดับ 3 ยังคงเป็นประเทศอินเดียนะครับยอดอยู่ที่ 1.6 ล้านคนครับ ส่วนอันดับ 4 นะครับต่างจากอันดับ 3 แค่ประมาณแสนเดียวนะครับคือเกาหลีใต้นะครับ และอันดับสุดท้ายนะครับรัสเซียนะครับอันดับ 5 ยอดอยู่ที่ 1.2 ล้านคนครับ ถือว่าในช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยเข้ามาเที่ยวท่องเที่ยวไทยกันอย่างต่อเนื่องจริง ๆ ครับ หลังจากที่เดินทางเข้ามาในตัวอาคารแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการอยากจะเข้าไปในตัว City Center หลังจากที่ออกมาจากตัว Main Terminal นะครับ ท่านใดที่อยากจะเข้าไปในตัว Main City Center นะฮะ สามารถเลือกใช้บริการรถสาธารณะได้หลายรูปแบบเลยนะฮะ จุดที่ผมกำลังจะเดินไปนี่คือจุดให้บริการเรียกคิวแท็กซี่นะครับ ทุกคนครับ ข้างหน้าก็คือจุดเรียกคิวแท็กซี่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาประมาณ4โมงเกือบ5โมงนะครับ จะมีเที่ยวบินที่ทยอยลงมาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันค่อนข้างเยอะเลยครับ บรรยากาศในค่ำวันที่ 29 ตุลาคมนะฮะ จุดให้บริการเรียกคิวแท็กซี่นะครับ หนาแน่นประมาณหนึ่งฮะ แต่ว่าพื้นที่นี้นะครับมีจุดเรียกคิวแท็กซี่ปกติแบบ 5 หัวนะครับ ในช่วงเวลาแบบเย็นๆแบบนี้นะครับ ไม่แปลกใจที่จะแตกต่างจากช่วงเที่ยงนะครับ ที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการกันไม่เยอะมากนะ แต่ตอนเย็นนะใช้บริการแท็กซี่ Public Taxi กันเพียบเลยครับ ในช่วงเที่ยงๆเราจะเห็นบรรยากาศของกรุ๊ปทัวร์ค่อนข้างหนาตากว่านะครับ แต่ช่วงเย็นๆนะครับก็จะเห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยกัน แล้วก็มาใช้บริการรถสาธารณะแบบนี้กันอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะอ่ะนอกจากคิวเรียกแท็กซี่แล้วนะครับทุกคนที่เนื่องจากช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยค่อนข้างเยอะนะครับ บริการที่ได้รับความนิยมอีกประเภทหนึ่งนะครับ คือการเรียกรถเข้าไปในตัวเมืองเองผ่านแอปพลิเคชัน Delivery นะฮะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันหน่อยครับ ผมเดินไปพร้อมกับเหล่าผู้โดยสารนะ ที่กำลังจะไปจุดเรียก ไม่ใช่จุดเรียกดีจุดรับผู้โดยสารของ Grab นะครับ อยู่ที่ชั้น 1 ประตู 4 นะครับ เดินออกมาง่ายๆฮะ ตอนนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าพื้นที่ ให้บริการรับผู้โดยสารของ Grab นะครับอุ้ยมีรถบัสของกรุ๊ปทัวร์เข้ามารับด้วยนะครับมีทุกช่วงครับตลอดทั้งวันนะครับตรงนี้นี่เองทุกคนเกือบจะล้นถนนแล้วนะฮะในช่วงเวลาเย็นๆนะครับอาจต้องเผื่อเวลากันสักหน่อยสำหรับใครที่จะใช้บริการเรียกคิวของ Grab นะครับเพราะว่า Grab จะมีทางเดินรถแค่เลนเดียวนะครับทุกคนก็จะเห็นบรรยากาศหนาแน่นแบบนี้เลยฮะ อยู่ตรงชั้น1ประตู4นะครับ ถ้าสังเกตบรรยากาศนะทุกคน ผู้โดยสารทรงยุโรปเยอะเหมือนกันนะครับในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับมีทั้งนั่งรอนะครับ นั่งคอยพูดคุยกันนะครับล้นพื้นที่แล้วฮะ จุดนี้คือทางออกของ Grab นะครับก็จะเดินรถทางเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งมาได้ทีละคันครับมา ได้เลนเดียวทีละคัน แบบนี้ฮะต้องใช้เวลาในการรอกันสักนิดหน่อยซึ่งจริงๆแล้วนะครับจุดรับผู้โดยสารของ Grab นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการเรียกคิวแบบนี้กันอยู่คอยประกาศนะครับไม่ต้องงงไม่ต้องหลงเลยนะฮะแต่ว่าใจเย็นๆกันหน่อยถ้าเกิดจะใช้บริการ Delivery ที่สนามบินสุวรรณภูมิแบบนี้ครับ ข้างหน้าผมเป็นเลนของจุดรับผู้โดยสารของ Grab นะครับเข้ามาได้ทีละ1คันนะครับซึ่งมีทั้ง Grab ที่เป็นแท็กซี่เองนะครับหรือ Grab ที่เป็นรถบ้านก็มีนะฮะ จุดนี้นะครับใช้เวลาในการรอสักพักหนึ่งนะฮะสำหรับช่วงเย็นนะครับช่วงเที่ยงอาจจะไม่เยอะเท่านี้นะครับแต่ช่วงเย็นพูดเลยว่าฉ่ำจริงๆฮะ จริงๆที่สนามบินสุวรรณภูมิมีรถสาธารณะหลายรูปแบบนะครับแต่ช่วงนี้นะครับ รูปแบบที่ได้รับความนิยมก็คือ Grab นะครับเพราะสามารถกำหนดจุดในการรับแล้วก็ส่งได้อย่างชัดเจนนะครับ ขณะที่ผมเดินสวนกลับออกมานะฮะยังเห็นจำนวนผู้โดยสารที่ทยอยมาใช้บริการ Grab อยู่เรื่อยๆเลยนะจริงๆปกตินะครับวิธีการที่ถูกที่สุดแล้วก็ไวพอสมควรในการเข้าไปใน City Center นะครับคือการใช้บริการ Airport Rail Link นะครับแต่วันนี้นะครับมีผู้โดยสารที่มาใช้บริการรถสาธารณะเยอะเหมือนกันครับแท็กซี่ก็เข้ามาเติมอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนจุดให้บริการเรียกคิวแท็กซี่นะครับตอนนี้ถือว่า เริ่ม flow มาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าคิวถือว่าใช้ได้เลยฮะแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับทุกคนแม้ว่าจะเป็นจุดจอดรถสำหรับรถบัสสำหรับกรุ๊ปทัวร์นะฮะยังมีเข้ามาเติมอยู่เรื่อยๆนะฮะกรุ๊ปทัวร์ยังเข้าไทยอยู่เรื่อยๆเช่นเดิมครับ แต่ผมนะฮะตั้งใจจะเดินทาง เข้าไปในเมืองด้วย Airport Rail Link โอ้โหผู้โดยสารเยอะจังตอนเย็น เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ Rail Link กันครับ ใครจะไปคิดทุกคนผมไม่คิดว่าตอนเย็นผมจะได้เจอบรรยากาศกับกรุ๊ปทัวร์ทรงจีนนะครับที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับแล้วก็เข้ามาถ่ายรูปเฮฮาปาจิงโกะกันแบบนี้นะครับขอให้เดินมาเที่ยวด้วยความสนุกสนานกันนะครับ เราจะเข้าไปในตัวอาคารที่ชั้น 1 ประตู 7 นะครับทุกคน นี่แค่เดินเข้ามายังไม่ถึงข้างในนะ เจอกรุ๊ปทัวร์อีกแล้วหลายกรุ๊ปนะฮะกรุ๊ป1กรุ๊ป2นะครับ จอดรอที่ชั้น 1 ประตู 7 กันแบบนี้เลยครับ เดินกันต่อครับ ข้างบนเดินลงมานะครับ ข้างล่างยังมีเหล่ากรุ๊ปทัวร์ทรงจีนที่เข้าไทยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ และคาดว่าน่าจะเข้ามาต่อเนื่องมีรถอีกหลายคันนะครับ ของทัวร์เอเจนซี่ที่รอผู้โดยสารอยู่โซนชั้น 1 ประตู 7 นะครับ ช่วงนี้ไม่แปลกใจครับที่จะเห็นกรุ๊ปทัวร์หลากหลายนะครับ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวไทยนะครับ โอ้ หลายโซนมากๆครับ ยินดีต้อนรับเช่นกันครับ ผมเดินลงมาที่ชั้นใต้ดิน basement นะครับของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ มีหลายบริการที่ชั้นนี้นะครับ รวมถึง Airport Rail Link ด้วย ข้างหน้าเป็นจุดแลกเงินนะครับผู้โดยสารมาใช้เยอะจัง แต่บรรยากาศ Airport Rail Link ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมถือว่าไม่แน่นมากนะ ปกติคิวยาวสุดๆนะครับ นี่คือการเข้าไปในเมืองแบบราคาดีที่สุดและไวที่สุดด้วยครับ แต่ในสถานีนะทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ราคาหลักสิบนะครับ จากสนามบินสุวรรณภูมิตรงเข้าไปใน City Center ได้เลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ามีหลาย ๆ ท่านนะครับ เลือกใช้บริการ Airport Rail Link จากในเมืองมาสนามบินนะครับ กับบางส่วนจากสนามบินเข้าไปในเมือง ถือว่าง่ายและสะดวกมาก ๆ ครับ มาถึงแล้วครับทุกคนด้วยเวลาแป๊บเดียวนะฮะที่นี่สถานีมักกะสันนะครับ พูดได้เลยว่าเป็นการเดินทางเข้าสู่ในเมืองตัวเมืองของกรุงเทพมหานครแบบง่ายแล้วก็ถูกมากจริงๆทุกคนช่วงเย็นนะยิ่งเห็นบรรยากาศคึกคักมากๆครับ ซึ่งจริงๆจะมีหลายสถานีของ Airport Rail Link นะครับที่สามารถเชื่อมไปยังรถไฟฟ้าหลายๆสายได้นะครับ อย่างเช่นมักกะสันตรงนี้นะครับ เราสามารถเชื่อมไปใต้ดินที่สถานีเพชรบุรี แล้วไปต่ออีกสถานีที่ BTS อโศกก็ได้ครับ ซึ่งสถานการณ์การท่องเที่ยวไทยในตอนนี้ถือว่าคึกคักมากๆนะครับ แล้วก็การเดินทางเข้าสู่ City Center นะครับ มีให้เลือกหลากหลายมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะยอดเดินทางเข้าไทยในตอนนี้นะครับ มุ่งสู่ 28.3 ล้านนะครับ กับคุณทุกท่านที่มาเที่ยวไทยกันอย่างช่ำๆเลยนะฮะ จากมุมนี้นะครับมองไปข้างล่างจะเห็นบรรยากาศของ ผู้คนนะครับที่มารอรถไฟนะครับขึ้นรถไฟกลับบ้าน มาต่อที่สถานีมักกะสันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หน้า high season ของการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยผ่านสนามบินสุวรรณภูมิกันค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับดังนั้นนะครับเลือกรูปแบบของการเดินทางเข้า city center จากสนามบินได้แบบง่ายๆนะครับหลายรูปแบบนะครับรถแท็กซี่สาธารณะหรือรถไฟก็ง่ายเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามนะครับฝากกด subscribe ให้ด้วยให้กำลังใจผมหน่อยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Enjoy Thailand ครับ